สวัสดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะไฮ่เลาะนาค่ะพี่น้อง มาชมบรรยากาศยามแลงๆจ้ะพี่น้อง ชมบรรยากาศยามแลง อยู่ท้องไฮ่ท้องนาพี่ละค่ะพี่น้อง ยากพี่น้องเอ้ย หาคลิปกับบ่มีสิลงพาพี่น้องมาเบิ่งเขาเอาเขาให้พี่น้องเบิ่งไปสละ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาให้กำลังใจป้าควรโดยดีเสมอมาเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ป้าควรก็อยากน้ำสุขภาพร่างกายแข็งแรงน้ำแน่พี่น้องมันบ่แข็งแรง สุขภาพทรุดโทรมไปแน่ละพี่น้องเอ้ย พาเพื่อนๆพี่พี่น้องๆมา เบิ่งไฮ่เบิ่งนายามแลงๆพี่น้อง มาชมบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตของชาวนาชนบท บ้านนอกคอกนาเฮามันเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ย อยู่ นำไฮ่นำนา กะอยากไฮ่อยากนาเนาะพี่น้องทำมาหากิน พี่น้องเพิ่นก็กลับจาก ไฮ่จากนาจากมูลจากซี่จากทำมาหากินเนาะค่ะพี่น้องหาปูหาปลา เพิ่นกำลังเข้าบ้านเข้าเมืองพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ที่เขามาให้กำลังใจป้าก็คือล่อล่อขุดมันแซงพี่น้อง พุลาคลิปมันแซงพุลาพี่น้องจังสิได้พอกันดูแหน่จังหน่อย ช่วงนี้ก็มันแซงยังบ่ทันเป็นหัวเนาะค่ะเนาะระยะให้ปุ๋ย ป้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมบรรยากาศไปพังๆก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องบรรยากาศบ้านป่า นี่พี่น้องขี่ฟ้ากำลังงามยังแรงตะเวนกำลังหลับฟ้าพี่น้องงามงามพี่น้อง บัดนี้เศร้าให้เศร้าหน้าเพิ่นกะ กลับจากไฮ่จากนา ท้องฟ้าสีสวยงดงามพี่น้องเอ้ย ฝั่งข้างนี้คือสีม่วงงามแท้นี่ ข้างนี้ก็สิเป็นหนองน้ำเนาะจ้ะพี่น้องนี่ หนองน้ำใหญ่เลาะหมู่บ้าน ทางไปผลก็คือฝากข้างผลก็คือหมู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง นี่ ไปสูบน้ำสูบในใส่เข่าพี่น้องสูบน้ำในนี่แหละพี่น้องใส่เข่า หาอยู่หากินหาปูหาปลาเนาะค่ะพี่น้อง กะ พอได้อยากได้กินเนาะค่ะพี่น้องบรรยากาศแถวนี้ บรรยากาศดีจ้ะพี่น้อง ยามแลงๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาให้กำลังใจป้าควรเด้อจ้ะเด้อ ว่ามีหยังพี่น้องคลิปนี้ป้าควรพามาเมืองบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนาชมบรรยากาศวิวสวยๆที่บ้านป้าควรเนาะค่ะเนาะ น้องน้ำสูบน้ำใส่เขาจ้ะพี่น้อง ตั้งรถไถไว้ถ้าสูบน้ำพี่น้อง สูบแล้วก็ขามมานี่พี่น้องนี่ ขามมาต้นใส่เขาตรงนี้พี่น้องนี่ เนาะค่ะเนาะ หาอยู่หากินก็ง่ายพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาเด้อค่ะเด้อที่เขามาให้กำลังใจป้าควรเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ป้าควรก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องขอบคุณและสวัสดีจ้า